แค่จะเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เช็คหม้อพักเลยนะครับ ก็ดันถอดหม้อพักออกมาไม่ได้ จนได้ถอดแบตออกมาอีก โอ้โห เนี่ย มันถอดไม่ได้มันติดนะครับไอเนี่ย งานงอก ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูสภาพนะครับ ถังพักที่ผมอยากถอดออกมาก็เพราะว่า เนี่ย คือมันโสโครกมาก นะครับ ผมคงต้องใช้เป็ดใช้อะไรล้างเลย เป็ดล้างห้องน้ำไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า นะ นี่แหละครับที่สาเหตุที่อยากจะถอด เราจะมาดูกันว่า ไอเนี่ย กับไอเนี่ย อันไหนจะได้ผลในการล้างไอ้นี่ดีกว่ากัน ทำเสร็จแล้วจะบอกนะครับ เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวมันไม่ไหวนะครับ เราจะได้มารู้ผลกันว่า แต่ว่าจะให้โอกาสไอเนี่ยเป็ดก่อน ล้างเสร็จแล้วนะครับ ใสวิ่งขึ้นเยอะนะครับ คือใส่เป็ดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องใส่ไอ้ น้ำยาล้างรถแล้วก็ผมใส่ก้อนหินเข้าไปด้วยนะครับ ใส่หินใส่กรวดเข้าไปเขย่าด้วยนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนนี่มองไม่เห็น น้ำข้างในเลยนะครับ อันนี้คือรถมือสองนะครับ ได้มาเกือบปีแล้วเพิ่งจะล้างนะครับ แล้วก็เขย่าแล้วผมใช้น้ำยาล้างจานล้าง อีกทีนะครับเผื่อสารตกค้างนะครับ เนี่ยจะใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่วิ่ง ผมก็ได้ประกอบหม้อพักน้ำเสร็จ ประกอบหม้อพักน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เติมน้ำเข้าไปก่อนที่จะ ประกอบนะครับ ต้องเติมก่อนนะครับ จะได้ง่าย ๆนะครับ ให้ระดับเต็มพอดีแม็กมันนะครับ อันนี้ก็กำลังจะ <coughs> ถ่ายน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้ยินว่า หางปลาที่ขันมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นปลายมันนะครับ อยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่ จะลองดูนะครับ น้ำก็ได้ออกมาแล้วนะครับ <coughs> หางปลาถอดออกมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะรอให้น้ำมันหมด เดี๋ยวก็จะมาปิดแล้วก็ค่อยเติมน้ำนะครับ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ จะเพิ่งบ่นกันนะครับ ถ่ายคนเดียวก็เลย เดี๋ยวติด เดี๋ยวปิด เดี๋ยวค่อยจะเอาคลิปมาต่อกันเอานะครับ จากน้ำยาหม้อน้ำที่ผมเอาออกมานะครับ ที่ช่างที่อู่เขาเติมให้นะครับ ที่ถ่ายออกมาจากหม้อน้ำได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็มีหกอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปิดน้ำคงจะเลิกหยดแล้วนะครับ เอาละครับ ผมจะมาดู น้ำยานะครับ จับดูนี่แตกต่างผมเพิ่งจะสังเกตนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะคือ สังเกตตอนที่มันโดนมือนะครับ เนี่ย สัมผัสนั้นต่างกันมากนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะ น้ำยาสีเขียวเนี่ยของ Honda เนี่ยมันจะเป็นลื่นๆนะครับเนี่ย มันจะเป็นลื่นๆนะครับ เป็นลื่นๆเป็นสัมผัสแบบ มันรู้เลยว่าไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับ แต่นี่ที่เป็นน้ำยาที่แบบเขาผสมนะผมสังเกตดูแล้ว สัมผัสดูก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากน้ำธรรมดานะครับ เนี่ย แต่ตัวนี้นะครับมันต่างนะครับ มัน บอกไม่ถูกอะ มันเป็นลื่นๆด้วยนะครับ เนี่ยสัมผัสต่างกันมาก กำลังไล่น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ภารกิจ เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำก็ น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าให้พัดลมหม้อน้ำหมุนไป 2-3 รอบแล้วนะครับ น่าจะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ นี่นะครับน้ำยา ที่เหลือนะครับมันจะเหลือประมาณนี้ สักลิตรกว่าๆได้มั้ง นะครับ เผื่อท่านไหนสงสัยนะครับเนี่ย เหลือประมาณนี้เลย เห็นขอบอยู่นะครับ นี่ไล่ น้ำยาหมดแล้วนะ ไล่อากาศหมดแล้วนะประมาณนี้แล้วก็เติมในหม้อพักเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยยังเห็นขอบอยู่เลยนะครับ